เอาละครับ ตอนนี้คุณอยู่กับ Channel natapongz TV นะครับ แล้วก็อันนี้กลับมากับเกม Kirby Return to Dreamland อีกครั้งแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องดู intro ให้เสียเวลาเข้าเกมกันเลยดีกว่านะครับ อันนี้เนี่ย ทำไมมันแหลกแบบนี้เนี่ย โอ้โห เดี๋ยว ก็ตรงนี้ Energy Sphere ของด่านที่ 1 2 3 เนี่ย ผมก็ไปไล่เก็บจนครบแล้วนะครับ แล้วก็มาต่อที่ด่าน White Wafer กันเลยดีกว่า ไปครับ ไปไปไป แหลกไปหน่อยนะ เอ้ย ไม่พอใจ ไม่พอใจ เครื่องผมกากไปปะเนี่ย ไป เข้าเกมครับ stage 3 ดึง ลงไป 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 เนี่ย มันแหลกจริงๆนะ เฮ้ย อันนี้อะไร เฮ้ย ยิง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 เฮ้ย มันยิงออกมา โอเคครับ ไปไปวิ่ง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 พุ่งมา ลงไปข้างล่าง ลงไป ลง ไป รอดรอดรอด ลงไปครับ ลงไป ตรงนี้ มา นี่ นี่ ฮึบ เข้ามารอด ได้เพิ่ม1ชีวิตแล้วก็ออกมาครับ แล้วก็กระโดดลงบันไดไปแล้ว มีตัวหอกดูด แปลงร่าง ว้าว spear Kirby นะครับ โยน ลงครับ ลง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  เข้าไปเลย มาแล้วครับ เฮ้ย หนาม โอเค รอดแล้ว แทงมันเลย เฮ้ย ขึ้นไป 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 ลงมา แทงปลาครับผม แทงปลา ปลาใส่แว่นดำน้ำเหรอ ฮะ ฮะ แทงไอ้ปะการังนี่ด้วย เฮ้ย หลบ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  โอเค หลบจากหนามก็พอแล้ว ไป ไปต่อครับ ไปต่อ แทง ทำไมมาด่าน White Wafer มันยังให้ดำน้ำอยู่อีก ตายแล้ว ไม่ได้ตายดิ เรียกว่าอะไร ของหาย ของหาย มาด่าน White Wafer แล้วไม่ใช่ Onion Ocean แล้วนะเว้ย ทำไมยังต้อง ทำไมยังต้องดำน้ำอยู่อีก ไปแล้ว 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 ไม่ยุ่ง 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 ไปแล้ว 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 วิ่ง วิ่ง ขึ้น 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 ไม่ได้วิ่งนี่หว่า ว่ายน้ำ เดี๋ยว เดี๋ยว ว่ายน้ำขึ้นไป ฮึบ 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 ปลาเหรอ เฮ้ย ทำไมมันพ่นน้ำเฉียงไม่ได้นี่หว่า มันพ่นได้แต่แนวตรง เฮ้ย เราจะหลบยังไงเนี่ย ลงมา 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 โอเค รอด รอด โอเค โอเค ปลา โอ้ย มันพ่นเฉียงไม่ได้อ่ะ มันน่ารำคาญตรงนี้แหละ นี่ทำไงเนี่ย เฮ้ย เอ้า ต้องใช้หอกเหรอเราจะหาหอกจากไหนอะเราพังไปแล้วอะ ผมว่าพลาด Energy Sphere แรกไปแล้วแน่เลย เวรกรรม ฮึบหลบหลบได้ ไปไปวิ่ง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 ฮึบหลบหลบได้กิน แปลงร่างเป็น Needle Kirby นะครับ ฮึบหลบ โอเค ไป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  ขึ้น ปื๊ดหมุนอ้าวหมุนทำไมลงมา อ๋อนี่ไง ได้ gem หายตัวได้โอ้โหวิ่งทะลุทุกอย่างไปครับไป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 วิ่งวิ่งวิ่งขึ้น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  อันนี้ต้องใช้ไฟนี่หว่า ไฟเอามา มาครับเอาอยู่ดีๆก็หายแหลกเดี๋ยววางไว้ก่อนดิ พ่นพ่น เผาดิเผาเผา เอาเผาดิโอเคได้แล้วขึ้นไปครับขึ้นไปขึ้นไป วิ่งเข้าไปพือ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 วิ่งเข้าไปสไลด์เอาสไลด์ก็ไม่ได้ เก็บต่อแล้วก็กระโดดมา วางไว้แล้วเก็บ Energy Sphere อันที่1ครับผมได้แล้ว ตรงนี้ไม่มีอะไรเนาะ นั่นไงมันไม่อันที่1อะดิ Energy Sphere มันอันที่2เลยโอ้ไม่นะผมต้องไปเก็บ Energy Sphere อันที่1หลังมาอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่นะ พุ่งไปอ้าวไม่ได้ไม่ช่วยอะไรเลยกินมา ยิงยิงยิง วิ่งขึ้นไปครับเราจะไม่ตีปลานะครับเพราะว่า เสียเวลา <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก แล้วเราจะยิงยังไงวะเนี่ยอันนี้ ยิงงี้ โอ้โหยากเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย เอายิงไงวะอ๋อรู้แล้วรู้แล้วครับรู้แล้วรู้แล้วกระโดดยิง นี่ไงล่ะ อะไรวะเนี่ยลืม <laughs> เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่มา กินตัวนี้ฮึบ วิ่งไปครับฮึบ ยิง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 โอเคไปต่อครับไปต่อเฮ้ยเอ้ยเกือบโดนปลาตีแล้ว ฮึบ มาครับแบบนี้ ฆ่ามันก่อนปึ๊บ ทีนี้เรามาตรงนี้ แล้วก็ยิงไม่ถึงนี่หว่างั้นเราต้องรีบยิงแล้วหลบ ยิงขึ้นไปเอ้ย ยิงขึ้นไปอึ๊บโอเคหลบได้โอเครอบนี้รอดสักที มาครับอันนี้ทำไงครับ เนี่ย มันหลอกเราอีกแล้วปะเนี่ย ฮึบเอ้ย แล้วเราจะหลบยังไงอะเมื่อกี้ เฮ้ยไม่กล้าให้เราหลบเลยเหรอไป Energy Sphere ที่3ครับผม ขึ้นไป แล้วก็เข้าประตูไปเลย มาแล้วก็กินปึ๊บ ได้น้ำแข็งครับพลังน้ำแข็ง เฮ้ยไอปลานี่มันจะกินเรามันจะงับหัวเราหลบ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 โอ้ยมันไม่หลบให้แอะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็นไม่ได้กินแล้วหรอเกือบตกเองซะแล้วอยู่แล้ว มาครับโอ้ระเบิดระเบิด ระเบิดเฮ้ยเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น ขอน้ำแข็งก่อนพลังน้ำแข็ง อ้าว ต้องกดอีกเหรอมันถึงจะลงมาให้เนี่ยเดี๋ยว เอาคือจะวางระเบิดครับ ไม่ได้จะอะไรครับ ทำงี้ครับ วางระเบิดไว้กดปุ่ม แล้วขึ้นมา แล้วก็วิ่งไป เอาแล้ววางใส่ตัวเองโอ้ยลืม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ปึ๊บ แล้วมันโอ้ยโยนให้มันดีๆหน่อยเออ ฆ่ามันโอเคแล้วก็ขึ้นมา หยิบระเบิด มาครับ เตรียมปลาเตรียมปลาปลาไปเลย ไม่หาย มันไม่หายมันไม่ระเบิดให้นี่แหละระเบิดให้แน่นอนหลบใต้ดินโอเคเอา เฮ้ย ทำไมปลาแล้วมันยังอยู่ตรงนี้อีกอ่ะโอ้ยได้เอาใหม่อีกแล้วมาฮึบ ฮึบ กระโดดมาเก็บอันนี้ เร็วครับลงมาครับ ปาไป ฆ่ามันเอ้ยไม่ได้เล่นนานแล้วมันปุ่มไม่ถนัดเลยขึ้นไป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  วิ่งครับวิ่ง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 มา ลบเออมันต้องอย่างนี้หน่อย แล้วเราก็มาได้ระเบิดลูกต่อไปอย่างนี้ก็ นึกว่าจะได้ Energy Sphere ซะแล้วทำไมยังได้ระเบิดอยู่อีกไปไปไปอย่า อย่า โอเคมาแล้วไปแล้ว โอเค ตายเลยเนี่ยตายเลยครับแล้วก็กินมาได้พลังน้ำวิ่งไปน้ำน้ำไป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 ถือกุญแจ แล้วก็โยนกุญแจไปเทคนิคเดิมแต่รอบนี้เราจะ ทำไงดี พ่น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 น้ำพ่นน้ำพ่นน้ำพ่นน้ำไปให้มันกดปุ่มให้แล้วเราก็วิ่งมาแล้วเราก็ไขครับผมแล้วก็พ่นน้ำไปแล้วเราก็ได้ Energy Sphere อันที่4มาแล้วเป็นอันที่4แต่เราได้เป็นอันที่3นะครับเพราะเราดันเก็บไม่ครบ เพราะฉะนั้นก็ช่างมันเถอะครับไปผ่านด่านครับ Go Game แล้วก็ทำการกดกระโดดนะครับ ไป ได้ที่1นั่นเองครับ โอเค แล้วก็ปล่อย Kirby เต้นไปนะครับ นี่ ดาว 30 ดวง ผ่าน stage 3 แล้ว แล้วก็มาที่ stage 4 นะครับ ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง save stage ไว้กันโปรแกรมมันไม่อัด โอเคไปต่อครับ stage 4 ดาบ เอาดาบมา ดาบนี่มี combo เทพนะครับ หน้าขึ้นลงเนี่ยคือ combo เทพครับผม เฮ้ย ระวังระวัง ด่านนี้ต้องไปช้าๆครับ ถ้าไปเร็วเนี่ย ไม่ work เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีของซ่อนครับผม ใจเย็น เอามาครับ มาอีกแล้ว ไปช้าๆ ไปช้าๆ เดี๋ยวมันมีของซ่อน ค่อยๆไปครับ มันมีลมพัดอย่างนี้ แปลว่ามันอยากให้เราพลาดอะไรสักอย่างแน่นอน เช่นอันนี้ครับผม นี่ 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 เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ ได้ Energy Sphere อันแรก ยิง โอ้ มาแล้ว เข้าไป แล้วก็ทำการกดเปิดประตูนะครับ แล้วรีบใจเย็น อย่ารีบ อย่ารีบเกิน วิ่งมากระโดด กระโดด นี่เป็นไงล่ะ เก็บพอดี รอดครับ เหมือนเราได้ร่มมาเลยนะฮะ แล้วก็วางไว้ เรามากินน้ำดีกว่าครับ กินน้ำมา แปลงร่างเป็นน้ำ โอเค แล้วเราก็เก็บอันนี้ครับ แล้วเราก็สไลด์น้ำได้ด้วย สุดยอดครับ นี่วิ่งไปเลย ไม่ต้องกลัว อะไรล่ะ อะไรอ่ะ เก็บอันร่มมันใหม่ครับผม นี่ ไปต่อ ไปต่อ ฮึบ นี่หลบได้ นี่ นี่รอดครับผม รอด รอด แล้วก็ลงมา เก็บร่มใหม่อีกรอบนึง นี่ช็อตผีตายนะครับ หมด ไป เอา โอ้โห อย่างนี้จะเก็บไงเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวดิ อย่างนี้อด Energy Sphere วะเนี่ย มันไปโดนเม่นนะ ถอย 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 ถอยครับ ถอย โอ้ย ใจเย็นสิ เอาใหม่ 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 ไม่ยอม ไม่ยอม เอาล่มมา มันเป็นแต่ไม่ใช่เหรอวะ ทำไม ได้ข่าวว่ามันเป็นแต่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นนะหินใจเย็นเย็น ฮึบ เนี่ยไอ้เม่นเวนนี่ น่าเกลียดมากยิง เฮ้ยผมต้องไปเก็บร่มใหม่อีกแล้วเหรอครับ มา เก็บใหม่ก็ได้ มา เอาแล้วผมจะโอ้ ปะตรงนี้ ค่อยๆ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 ไปเอาเฮ้ยเอ้ยน่ารำคาญว่ะไอ้ล่มไอ้ไม่ใช่ล่มไอ้เม่นเลย ผมต้องกลับมาอย่างนี้เป็นครั้งที่3แล้วนะครับ ยิงครับ เก็บร่มครับแล้วไปใหม่ครับ มาครับแล้วเราก็ต้องกินอีกนี้อีกรอบหนึ่งครับ แน่แน่อะไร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 หลบได้เว้ยหลบได้ หลบได้ กดอันนี้ครับ แล้วก็อ้าวก็ไม่ได้มีอะไรที่มันจะเป็นต้องใช้ร่มในการพังนี่หว่า โอ้ยแต่แหลกมาก แล้วผมจะ พยายามเพื่อร่มขนาดนี้ทำไม นั่นน่ะสิ นั่นน่ะสิ แล้วผมพยายามเพื่อร่มขนาดนี้ทำไมเนี่ย ไปครับน้ำลงมา อ้าวมาแข่งกันไอ้กุญแจ ระหว่างกุญแจวิ่งกับพลังน้ำเนี่ยใครจะเร็วกว่า มั่นใจครับว่าพลังน้ำเราไวกว่าแน่นอน ไปครับพลังน้ำ เฮ้ยเดี๋ยวดิ ใจเย็น ยิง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 โอเครอดแล้วไม่งั้นมันไขแมวแล้วเนี่ย โอเค รอดครับผม ไป Energy Sphere ที่2ก็ยังได้มา แบบไม่ชิลเท่าไหร่นะถือว่ามันวิ่งเร็วมากเลยครับเมื่อกี้ อ้าวมาแล้ว มาครับแปลงร่างเป็น Snowball Kirby นะครับผม พลังที่4 Snowball Kirby นะครับ ไปเลย หรือมันเป็นพลังที่3วะไม่รู้เหมือนกันแต่เป็นพลังพิเศษอะเพิ่งได้นะครับ เฮ้ยได้ดาวเอามาทำไมวะเนี่ยไม่ต้องเอาก็ได้ดาวอะ ไปพุ่ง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 ครับผมพุ่งไปปึ๊บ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  อ้าวเฮ้ยขึ้นมาแล้วก็พุ่งไปปึ๊บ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 ไม่เอาไม่เอาดาวกากเกินพุ่งไปเลย พุ่งไป ปึ๊บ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 พุ่งเป็นโบลิ่งเลยครับโบลิ่งโบลิ่งไหมล่ะ มาครับ1ดาวอย่างนั้นเหรอคุณให้ผมทำไม1ดาว ยิงไป ยิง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  เฮ้ยกลายเป็น snowman เฉยเลย snowman ครับ snowman นี่ไงมิติ แล้วก็เข้ามิติไปเลย มิติดาว5แฉกใช่ไหมที่ผมเรียกตอนนู้น <laughs> แคนไปเมื่อ1ปีที่แล้วแล้วก็ไม่ได้เล่นต่อเลยจำไม่ได้แล้วไปไปไปวิ่ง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  บางช่วงของเกมมันก็จะแหลกนะครับบางช่วงก็ไม่แหลกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมวิ่งไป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  จริงๆก็พอเข้าใจอยู่นะครับ <laughs> ก็คือว่าบางช่วงเนี่ย มันมีพวก monster เยอะนะครับมันก็จะทำให้ กิน memory สูงนั่นเอง ชีวิตหนึ่งชีวิตเอาไปทำไมวะเนี่ยไม่จำเป็นต้องเอาเลย ฮึบเพราะว่าเราก็จะผ่านอยู่แล้วอึบอึบวิ่งไปวิ่งไปสไลด์โอเค วิ่งไปต่อครับวิ่ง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 อ้าวโดนหนามตำโอ้ยไม่นะ วิ่งไปครับปึ๊บลงบันได ดูดยิง ลงไปดูด วิ่งลงไปยิง ลง แล้วก็ดูด แล้วก็ยิง แล้วก็วิ่งตามมันไปครับ แล้วก็เก็บไอติมนิดนึงแล้วรีบลง แล้วก็ ไปตามจังหวะมันครับแล้วก็กระโดดครับแล้วก็ลงครับตรงนี้ค่อยๆลงครับ สวยงามสวยงาม ผ่าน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 ไปแล้วครับ ไปแล้ว ดีนะเมื่อกี้ไม่รีบถ้ารีบจะโดนทับนะครับ <laughs> โอเคโอเคไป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  ไปไปไปตามทางไปครับมันสร้างทางให้เราแล้วเราไม่เก็บดาวครับเราผ่านด่าน ดาวเนี่ยมันไม่ได้ได้คะแนนเพิ่มอะไรนะครับแต่ว่า มันทำให้ได้ชีวิตเพิ่มถ้าครบ100ดาวเฉยๆ แล้วระหว่างคัตเตอร์ หรือว่า ระเบิด ระเบิดดีกว่าครับไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่มาทดสอบเราจะทำอย่างนี้ครับ เทคนิคเทพครับก็คือถือไปด้วยนั่นเอง ลงมาครับแล้วก็กดปุ่ม ลงมาหา Sphere Doomer แล้วก็ปาไปครับแล้วก็ดูดครับ แล้วก็ยิง แล้วก็หลบแล้วก็ดูดมาแล้วแปลงร่างครับนี่เราเอามา2อันเพราะอย่างนี้แหละ เดี๋ยวผมทำอะไรเนี่ยปาให้โดนสิเฮ้ยโอ้ยปาให้โดนหน่อย ฮึบมีเทคนิคเทพๆอีกอย่างหนึ่งครับอยู่ข้างหลังมันสิเอา โอ้ใช้ยากนะเนี่ยเอาจริงๆ ผมว่านะถ้ามันจะเป็นอย่างเงี้ย ใช้อันนี้ดีกว่านะ คัตเตอร์น่าจะโหดกว่าว่ะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมชนะแล้ว ก็ใช้ไม่ได้ยากนะแต่ว่าคือผมเน้น combo ตีรัวไงเพราะว่าชอบตัวที่มันตีรัวๆได้ ประมาณนั้นแหละครับก็เก็บ มะเขือเทศ max แล้วก็ไปเลย ย่า ผ่านแล้วกระโดดขึ้นไปยิงเอ้ยยิงเอ้ยเอ้ยยิงดิยิงให้โดน วางระเบิดไม่ก็ปาแบบนี้ไงปาเป็นโบลิ่งไงแล้วก็ผ่านด่านแล้วครับ ก็คลิปนี้ก็20กว่านาทีแล้วนะเพราะฉะนั้นก็กระโดด ได้ที่1แบบชิวๆแล้วครับรอบนี้แต่ก็สำหรับ part นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยล่ะ
คือเย็นนะปรากฏว่าเฮ้ยพวกคุณไม่ถามรุ่นพี่คุณเหรอ?